สายมาพร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับสายที่3เป็นสายของคุณใจแอนครับ เรื่องราวของคุณใจแอนนั้น เหตุการณ์บอกว่าไปเจอมาที่บ้านแถวจังหวัดชลบุรีครับ ผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี คุณใจแอนนั้นให้เรื่องชื่อนี้ว่า ให้ชื่อเรื่องนี้ว่า ความทรงจำวัยเด็ก ไม่แน่เหมือนกันว่าความทรงจำวัยเด็กของคุณใจแอนนั้นจะน่ากลัวแค่ไหนครับ เราไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้พร้อมๆกันครับเรื่องของคุณใจแอน ความทรงจำวัยเด็กครับสวัสดีครับคุณใจแอนครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณใจแอนรับฟังอยู่ที่ไหนครับ
แล้วก็อยู่ที่ชลบุรีครับผม
ติดตาม The Shock
อันนี้เสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับเสียงดังดีทีเดียวเลย
อ๋อครับผม
ครับผมติดตาม The Shock มานานหรือยังครับ
อ๋อนานแล้วครับ
ชอบเรื่องผีใช่ไหม
ครับผม
ครับผมไหนเราลองมาเล่าเรื่องผีให้ฟังกันหน่อยครับว่า ความทรงจำวัยเด็กในที่นี้นะครับของคุณใจแอนเนี่ยเรื่องราวนั้นเป็นยังไงครับ
ครับ ครับผม คือ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับอันนี้เป็นเรื่อง เพื่อนเล่าให้ฟังดีกว่า
อืม
ครับผมเพื่อนเล่าให้ฟังคือเรื่องนี้มันก็เกิดมานานแล้วนะครับมันจะมีคนสองคน
ครับ
คนสองคนชื่อทิดเล็กกับทิดโยด
อืม
ครับผมคนสองคน อ่าสองคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน เขาทำงานประมง ทำงานแบบออกเรือประมงอะไรเงี้ย ก็จะมีไต่เรืออยู่คนหนึ่งก็ถ้าเป็นหัวหน้าเขาอย่างเงี้ย
อืม
เป็นหัวหน้าเขาคนหนึ่งก็ออกเรือไปกันทีนี้ วันหนึ่งเรือมันล่ม
อืม
เรือล่มก็ทำให้แบบว่า เสียชีวิตหมดทั้งลำเลยก็จะรอดสองรอดอยู่แค่สามคนคือไต่เรือเนี่ยคือหัวหน้าเนี่ยกับทิโยดกับทิเล็กเนี่ยสาแค่สามคน ลอยคอกันอยู่ทะเล3-4 วัน
ลอยคอ3-4 วันเลยเหรอ
หายจนกว่าจะเรือมาช่วยขึ้นมา
โอ้โหแล้วเขา
อ่า
มีน้ำมีอะไรประทังชีวิตไหมครับน่ะ
ก็ไม่มีครับผมก็อยู่อย่างนั้นแบบ3-4 วันอันนี้พี่ก็เล่าให้ฟังนะ
สาม เออเออเออ
แล้วทีนี้นี่ด้วยความที่แบบว่า ไตเรือ ถ้าไม่ได้สองคนนี้ช่วยออกมาจากใต้ท้องเรือเนี่ยคือหัวหน้าเนี่ยไตเรือคนเนี้ยเขาตายเลยนะ
ครับ
ทำให้แบบ ไต่เรือคนนี้เขาแบบรักเอ็นดูสองคนนี้มากลูกน้องสองเนี่ยที่เล็กกับที่โยดอ่ะ
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าบ้านในบริเวณบ้านของไต่อ่ะเขาก็เลยปลูกบ้านให้สองหลัง
โอ้ปลูกบ้านให้เลยครับ
ใช่เป็นบ้านลักษณะทาวน์เฮาส์ครับสองหลังติดกัน สองชั้น แต่อยู่ในบริเวณบ้านไต่นี่แหละอยู่ทางหลังข้างหลังบ้าน ทีนี้นี่ ที่เล็กกับที่โยดเนี่ยเขาก็ออกไป ไปเรือเนี่ย นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปสองคน ปกติ แต่วันนั้นไต่ไม่ได้ไป
อืม
แล้วพอกลับมาเนี่ย ที่เล็กกับที่หยดเขาประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตทั้งคู่เลย
เสียชีวิตทั้งคู่
เสียชีวิตทั้งคู่เลย
ครับ
แล้ว ทีนี้เนี่ย ที่บ้านของที่เล็กกับที่หยดเนี่ยเขาก็มีครอบครัวของแต่ละคน
อืม
มีครอบครัวมีเมียอยู่ที่บ้านทั้งสองคน อันนี้ จะเล่าเท้าความให้ฟังต่อจากนี้เลยคือแม่ของที่เล็กคือปตี มีของที่โยดคือปณี อันนี้อาจจะงงหน่อยนะครับ
ครับ
เป็นปณีปตี ซึ่งปณีกับปตีเนี่ยต่างคนต่าง ลูกชาย ชื่อบิ๊กกับเอ็ม อันนี้ ตั้งงงไหมครับ
ป้านีกับป้าตีนะฮะสองคนก็คือมีลูกชายด้วยกันสองคนชื่อ
ใช่ ใช่
ป้านีฝั่งของป้านีชื่อลูกชื่อว่าอะไรนะครับ
ป้านีคือเอ็ม
เอ็มโอเค
ส่วนป้าตีคือบิ๊ก
บิ๊ก โอเค
อันนี้ก็ตัดละครที่เล่นกับพี่โยชน์ออกไปก็ได้จะได้ไม่งงกันครับโอเคก็มีปณีกับปตี
ครับ
ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เล็กกับพี่โยชน์เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ไม่มีคนหาเงิน เพราะปกติสองคนนี้ปณีเขาอยู่แต่บ้านเป็นแม่บ้านเฉย
อืม
เป็นแม่บ้านเฉยคือไม่ได้ทำงานทำการอะไร ป้านีเนี่ย เขาก็เริ่มแบบ เป็นคนที่แบบไงป้านีเขาเป็นคนที่แบบขี้เกียจ
ครับ
แบบไม่ทำงานทำการเขาเริ่มผันตัวเองไปเป็นนักพนัน
อ๋อ
ส่วนป้าตีเนี่ย ขายของ ตามตลาดตามไปสู้ชีวิตไปซึ่งไต่เขาก็ไม่ได้ไล่สองคนที่ออกจากบ้านไปเขายังอยู่ ก็มีอะไรก็ใช้ชีวิตต่อไป ทีนี้ด้วยความที่แบบเศรษฐกิจล่มเลยไม่รู้ไต่เนี่ย บ้านอ่ะเขาโดนยึด บ้านเขาโดนยึด
อืม
แต่ว่าทางบ้านของป้านีป้าเตียก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืมแต่บ้านไต่โดนยึด
ทางบ้านตรงไต่ที่อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นบ้านร้างแหละ
ครับ
เป็นบ้านร้าง ก็ไม่มีคนอยู่ก็อยู่แค่ป้านีกับป้าตี แต่ด้วยความที่ป้านีอ่ะเขาเล่นการพนัน เขาเล่นการพนันจนแบบว่าผีพนันเข้าสิงเนี่ยจนทำให้เขาตัดใจต้องขายบ้านนะ
ครับ
ใช่ต้องขายบ้านออกไป ซึ่งทำให้เอ็มเนี่ยซึ่งเป็นลูกป้านีเนี่ย คือแบบไม่มีที่อยู่
เออ
คือป้านีแบบ บอกว่ามึงจะไปไหมมึงจะไปกับกูไหม
ครับ
เอ็มไม่ไปเอ็มรู้ว่าไปกับแม่ก็ไปไม่รอดซึ่งป้าตีเขาก็ทะเลาะกับป้านีเรื่องเนี้ยบ่อย ป้าตีบอกว่ามึงไปเหอะเดี๋ยวกูเอาเอ็มมาเลี้ยงเอง
เออ
หลังจากนั้นป้านีก็หนีไปเลยขายบ้านหลังนี้ไปซึ่งป้าตีก็เอาเอ็มมาอยู่กับบิ๊ก
ครับ
เอาเอ็มมาอยู่กับบิ๊ก หลังจากนั้นน่ะ ป้าตีเขาก็ไปแบบเหมือนได้แฟนใหม่เป็นชาวต่างชาติ ว่าเป็นชาวต่างชาติ ด้วยความที่ ชาวต่างชาติเขา ต้องกลับไปอยู่ที่ต่างประเทศเขาแล้วโดยที่เขาจะไม่อยู่เมืองไทยแล้ว
อา
เขาจึงจะเอาป้าตีกับบิ๊กไป
อ๋อ
แต่เขาไม่เอาเอ็มไป
อ๋อเอาแต่ตัวเอาแต่แม่ไปพูดง่ายๆแต่ทิ้งลูกไว้
ใช่เอาตัว ใช่เอาแม่ไปกับลูกที่ติดกับป้าตี ไม่เอาเอ็มไป
เอ็มที่เป็นลูกป้านีก็เลยต้องเหมือนแบบถูกทอดทิ้งอะพูดง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยถึงขั้นแบบร้องห่มร้องไห้กันเลยเพราะบิ๊กก็สนิทกับเอ็มมากนะโตกันมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก ไม่มีข้าวกินก็แบ่งกันไปโรงเรียนน่ะป้านีไปเล่นการพนันจนหมด
อืม
บิ๊กก็แบ่งตังค์ให้เอ็มกิน
เออ
ใช่แบบ ผูกพันกันเหมือนพี่น้องเลย ทีนี้นี่ เขาก็เลยจับเข่าคุยกัน ซึ่งตอนนั้นนี่ เอ็มน่าจะอายุเราประมาณแค่17-18ก็ยังเรียนไม่จบเลยม.ปลายยังค้างอยู่
ครับ
ซึ่งทำให้ ป้าตีตัดสินใจยกบ้านหลังนั้นให้เอ็ม
อ๋อครับ
ยกบ้านหลังนั้นให้เอ็มพร้อมกับให้เงินก้อนหนึ่งไว้ให้เรียนจนจบม.ปลายแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดคิดจะเรียนต่อให้เอ็มทำงานและเรียนต่อเอ็มบอกโอเคพร้อมกับ ป้าตีก็ฝากงานพาร์ทไทม์ให้
ครับ
ฝากงานให้ทำด้วยอะไรเงี้ย แล้วบิ๊กกับป้าตีก็ไปอยู่ต่างประเทศกับสามีต่างชาติ
ครับ
แต่บิ๊ก กับเอ็มเนี่ยก็ยังติดต่อกันอยู่นะ
ก็ไปพูดคุยกัน
โทรคุยกันตลอด
ครับ
ช่วงแรกๆนะ แต่หลังจากนั้นน่ะ ด้วยความที่แบบอยู่ไกลกันที่คือ การโทรที่หากันบ่อยๆขึ้นก็เริ่มหา จากอาทิตย์แรกโทรทุกวันเป็นเดือนละครั้งเป็นเดือนละ2 ครั้ง3 เดือนครั้งจนหายไปเลย ไม่ได้ติดต่อกันเลยระหว่างบิ๊กกับเอ็ม
อืม
นี่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย บิ๊กได้รับโทรศัพท์จากเอ็ม เป็นเอ็มโทรมา
ครับ
คือเอ็มโทรมาบอกว่าเฮ้ยบิ๊กมางานแต่งเราไหมเราจะแต่งงาน ให้บิ๊กนั่งเครื่องบินกลับมาแต่งงาน
อา
มางานแต่ง เอ็มที่เมืองไทย
ครับ
บิ๊กก็โอเครับปากว่าจะมา ก็ชวนแม่มาแต่แม่เขาไม่มา บิ๊กก็เลยมาคนเดียว บิ๊กก็ตีเครื่องบิน มาที่เมืองไทย
อืม
ก็เข้ามาที่บ้านนี่แหละ เข้ามาที่บ้าน ที่เอ็มอยู่
บ้านป้าตี
ก็เคาะประตูเรียกเอ็ม เคาะมาถึงปุ๊บเคาะประตูเรียกเอ็มเอ็มก็เปิดประตูมาโอเคพูดคุยกันทักทายกัน เหมือนแบบคนที่ไม่เคยเจอกัน
อืม
แบบโอเคแต่พอเดินเข้าไปในบ้านเนี่ย สิ่งที่ได้ยินอันดับแรกเลยคือเสียง ผู้หญิงด่าลงเอ็มลงมาจากข้างบน
เสียงผู้หญิงด่าเหรอ
ด่าว่า ด่าลงมาจากข้างบน ด่าว่า เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะกูบอกมึงแล้วว่ามึงทำอย่างนี้ดูซิมันพังไปหมดแล้ว เนี่ย ด่าวนอยู่เนี่ยซึ่งบิ๊กได้ยินตลอด บิ๊กก็ถามเอ็มว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าวะเอ็มบอกไม่มีอะไรหรอก คือ วันที่บิ๊กมาเนี่ยวันรุ่งเช้าเนี่ยคือเขาจะแต่งงานกันแล้ว
อา
ทำเรื่องนั้นคือว่าจะแต่งงานกันแล้ว ซึ่งเอ็มบอกไม่มีอะไรหรอกทะเลาะกันเรื่องปัญหาเรื่องงานแต่งไม่เข้าใจกันเฉยๆทีนี้โอเคก็ไม่เป็นไรเห็นเอ็มว่ามางั้น ก็นั่งคุยกันอยู่ข้างล่างครับเปิดทีวีเปิดไฟ นั่งคุยอยู่ข้างล่างตามภาษาคนที่ไม่เคยเจอกัน แต่เสียงที่ แฟนเอ็มด่าลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ได้ยินตลอดนะได้ยินเป็นช่วงๆพูดแต่คำซ้ำๆเดิมๆว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมกูบอกมึงแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
อา บ่นๆด่าๆ
ซึ่งบิ๊กก็แบบใช่ซึ่งบิ๊กก็แบบเริ่มเอะใจแล้วแต่แบบไม่อยาก ถามอะไรมากเงี้ย ทีนี้เนี่ยก็อยู่เอ็มก็เลยถามบิ๊กว่า เนี่ยขึ้นไปนอนข้างบนไหม บิ๊กด้วยความเกรงใจบิ๊กก็บอกว่าไม่ต้องหรอกนอนข้างล่างก็ได้ เพราะเห็นทะเลาะกันอยู่ด้วยอะไรกันอยู่ด้วยอย่างเงี้ย ก็ บิ๊กก็นอนลงไปตรงโซฟาข้างล่างเปิดทีวีไว้ คุยกันไปคุยมาทีนี้บิ๊กเผลอหลับเพราะว่าด้วยการเดินทางมาจาก ต่างประเทศด้วย บิ๊กหลับไปเนี่ยได้สักเท่าไหร่ไม่รู้สะดุ้งตื่นมาเห็นว่าไฟข้างล่างเนี่ยปิดหมดแล้ว
อา
ไฟข้างล่างปิดหมดแล้ว บิ๊กก็เลย แต่ทีวียังเปิดอยู่แต่ไฟล่างปิดไปแล้วก็เลยคิดว่าเอ็มคงปิดไฟขึ้นไปนอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เช้าสักตี 4 ตี 5เนี่ยเอ็มต้องตื่นแล้วว่าต้องมาแต่งหน้าไปงานแต่ง บิ๊กก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำชั้นล่าง กะว่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำสัก แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะนอนต่อ
ครับๆ
แต่ช่วงที่เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยบิ๊กได้ยินเสียง โครมครามมาจากข้างบนเลย
เออ
เหมือนทะเลาะกันแบบรุนแรงเหมือนขั้นลงไม้ลงมือกันแล้ว
เฮ้ย
ซึ่งบิ๊กได้ยินอย่างนั้นตอนที่กำลังปัสสาวะอยู่เนี่ยบิ๊กก็เลยคิดว่า โอ้โหพรุ่งนี้จะแต่งงานอยู่แล้วมึงถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยเหรอวะไม่ได้แล้วต้องขึ้นไป คุยต้องขึ้นไปเคลียร์แล้วบิ๊กคิดในใจนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยบิ๊กก็เลยพอฉี่เสร็จอ่ะ ก็ทะเลาะกันบิ๊กก็เลยเดินขึ้นไปข้างบน อันนี้พี่ตั้มลองนึกภาพดูนะครับคือข้างบนไฟดับ
อา
ข้างบนบ้านทาวน์เฮาส์อาจจะมี2ห้องนอนและ1ห้องน้ำ
อาๆ
2ห้องนอนและ1ห้องน้ำช่วงที่เดินเดินขึ้นไปเนี่ย มันจะมีห้องนึงอ่ะ ปิดประตูอยู่คือห้องที่บิ๊ก คือห้องที่เอ็มกับแฟนเขาทะเลาะกันอยู่
ครับ
แต่อีกห้องนึงเปิดประตูแต่ไม่ได้เปิดไฟ ช่วงที่บิ๊กเดินบันไดขึ้นไปเนี่ย บิ๊กเท้าบิ๊กอะไปเหยียบเศษอะไรนิ่มๆอยู่อย่างหนึ่ง
นิ่มๆเหรอ
ใช่ครับ เหยียบเศษนิ่มๆอยู่อย่างหนึ่งบิ๊กก็เลย ก้มไปดูแล้วก็หยิบขึ้นมาดูมันเป็นเศษเหนียวๆเป็นเศษใบกะเพราเหนียวๆครับผม
ใบกะเพราเออๆ
ใช่ บิ๊กก็เลยคิดว่าเอ๊ะอะไรมันมาหกอยู่แถวนี้ก็เลยจะเอามือคว้าเข้าไป ในห้องที่เปิดประตูอยู่ ซึ่งไม่ใช่ห้องที่เอ็มกับแฟนเขาอยู่
เออ
พอเอามือคว้าเข้าไปพอเปิดไฟได้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่บิ๊กเห็นเนี่ยคือในห้องนั้นน่ะ มันเป็นโลงศพ2โลงนะครับ
เฮ้ย โลงศพเหรอ
เป็นโลงแก้ว2โลงในนั้นมีร่างระหว่างเอ็มกับแฟนเอ็มอยู่มีรูปชาตะมรณะเศษกับข้าวที่เขาไหว้เอาไว้แล้วแล้วก็ดอกไม้จันทน์อะไรอยู่ในห้องนั้นครบทุกอย่างเลย
โอ้โฮใจแอนขนลุกเลย โลงศพโลงแก้วเหรอ
ครับ ครับผม เป็นรูปเป็นศพเอ็มเลยกับศพแฟนเอ็ม
เอ๊ะ
นอนคู่กันเลย
โอ๊ยคุณพระ โอ
ซึ่
้
งพอมันสว่างเนี่ยหลังจากที่บิ๊กเขียนหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย เสียงข้างหลังที่เขาทะเลาะกันอยู่ก็ยังได้ยินอยู่นะ
โอ้โฮ
เสียงทะเลาะก็ระหว่างเอ็มกับแฟนเอ็มก็ยังได้ยินอยู่ แต่ช่วงนั้นคือบิ๊กเล่าให้ฟังว่าหัวสมองบิ๊กมันเบลอไปหมดแล้ว
ครับ
มันงง ทำให้เจ้าตัวเนี่ย เหมือนกับว่าถอยหลังโดยอัตโนมัติ พอถอยหลังโดยอัตโนมัติเสร็จเนี่ยมันก็หล่นจากชั้นสอง
เออ
หล่นจากชั้นสองหล่นจากบันไดลงมาตึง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 ลงมาค้างอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งแต่ด้วยความที่มันหล่นมาแรงทำให้ข้อเท้าเคล็ด
เออ
ตอนข้อเท้าเคล็ดเนี่ยไอ้ช่วงที่ข้อเท้าเคล็ดอยู่ บิ๊กได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะพูดออกมาว่า มึงรักมันมากนะใช่ไหม มึงคิดมันจะเอามันไปอยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืม
พูดออกมาอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะนั่นแหละพอพูดคำนั้นปุ๊บอะได้ยินเสียงเปิดประตู ที่ตั้มต้องลองนึกดูเวลาแบบเปิดประตูออกมาแกรกเนี่ย เปิดประตูจากห้องนั้นนะที่เขาทะเลาะกันนะ
นึกภาพออกนึกภาพออก
ใช่เปิดออกมา พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยบิ๊กพรวดเลยวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดขย่งขย่งขย่ง
เห็นใครนะ
ไอ้ช่วงที่กำลังขย่งขย่งจะวิ่งออกจากบ้านเนี่ย
เออเออเออ
มีเสียงพูดตามหลังออกมาว่ามึงจะไปไหน
โอ้โหย โคตรโหดเลย
เป็นเสียง ไอ้เอ็มพูดตามหลังมาเลยว่ามึงจะไปไหนบิ๊กไม่หันไปมองบิ๊กบอกบิ๊กไม่หันไปมองยังไงก็ไม่หันไป เปิดประตูออกมาได้เนี่ย วิ่ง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 ออกมา จังหวะจะผ่านข้างบ้านไต่ที่มันร้างที่มันเป็นป่าใช่ไหม
เออเออ
บิ๊กก็เลยหันหลังในใจหันหลังกลับไปมองว่ามันจบหรือยัง มันพ้นหรือยัง ไอ้จังหวะที่หันกลับไปมองเนี่ยมันดันยังไม่พ้นเลย เพราะว่าภาพที่เห็นตอนที่หันกลับไปอ่ะเป็นเอ็มวิ่งตามหลังมาเลยครับ
โอ้โหย
เอ็มวิ่งตามหลังมาในสภาพที่กระดูกไม่มีคอไม่มีกระดูกเลย
โอ้ เดี๋ยวนะวิ่ง
หมุน 180 องศามาเลย
โอ้โหเหมือนแบบวิ่งแบบแล้วคอไม่มีอะไรยึดหัว
ใช่ครับเหมือนคอไม่มีกระดูกอะครับวิ่งตามมา
คอมันก็ แกว่งดกเด็กด้วยโอ้
วิ่งตามมาติดๆเลย
ไอ้ใครวะไอ้โอ้ยเอ็ม
ซึ่ งบิ๊กเนี่ย พอเห็นภาพนั้นได้เนี่ย คือบิ๊ก แล้วจังหวะที่วิ่งไปแล้วล้มเดือดสะดุดล้ม แล้วเหมือนกับแบบหัวไปกระแทกอะไรสักอย่างก็บิ๊กหลับไปเลย
เออ
ทีนี้เช้ามาเนี่ย มีลุงคนนึงมาปลุก บิ๊ก บอกไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูอยู่นะแต่ตอนที่บิ๊กตื่นเนี่ยคือแบบบิ๊กแบบสะดุ้งเลยนะแบบเหมือนกับว่ายังช็อกอยู่อ่ะ แต่จนลุงคนนั้นจับตัวบิ๊กกดลงกับพื้นแล้วบอกไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูใจเย็นจนบิ๊กแบบนิ่ง แล้วบิ๊กก็เลยแบบลนลานอ่ะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ลุงคนนั้นฟัง
อืม
ลุงคนนั้นเขาก็โอเค เขาก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังเฉลยมันอยู่ตรงนี้ครับ คือหลังจากที่บิ๊ก กับป้าตีเขาทิ้งเอ็มไปแล้วอ่ะ
ครับ
เอ็มก็ทำงานอยู่ในอู่รถ แห่งหนึ่งซึ่ง เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยทีนี้เขาไปคบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วเขาก็ตัดสินใจจะแต่งงาน ตัดสินใจแต่งงาน ทีนี้มันมีวันหนึ่งแบบเหมือนด้วยความที่แบบเป็นคนที่ชอบรถในความเร็วอะไรอยู่แล้วเนี่ยเหมือนลองรถอะวันนั้นนะเป็นวันที่จะไปซื้อชุดแต่งงาน ทั้งอีบิ๊กทั้งแฟนเอ็มเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่เลย
โอ้โฮ
วันที่จะไปซื้อชุดแต่งงานนะ และเหตุผลอะไรที่ศพต้องมาอยู่ที่นี่คือ ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย จำป้านีได้ไหมครับแม่เอ็ม
จำได้
ที่เล่นการพนันแล้วทิ้งเอ็มไปขายบ้าน
เออ
เขากลับมาครับ เขากลับมาเหมือนกับว่าเขาได้แฟนใหม่เหมือนกันเขาก็เลยเหมือนกับว่า เลิกเล่นการพนันแล้วกลับตัวกลับใจแล้วจะมาเอาเอ็มไปอยู่ด้วย แต่ด้วยความที่เอ็มพูดกับป้านีไปว่าผมไม่ไป ผมรักบ้านหลังนี้ป้าตีเป็นคนให้ ผมรักบ้านหลังนี้มาก มีแต่ป้าตีและบิ๊กเท่านั้นที่แบบว่า อยู่กับผมเวลาผมลำบากเพราะฉะนั้นผมไม่ทิ้งบ้านหลังนี้ผมเป็นตายได้ดีไงต่อให้ผมตาย
อา
ขอให้แม่เอาศพผมมาตั้งไว้ที่นี่
เขาพูดอย่างนั้นเลย
ซึ่งเอ็มพูดสั่งเสียกับแม่เขาไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอเคก็เลยต้อง มีโลงแก้วอยู่ในบ้านหลังนี้
นั่นคือที่มาไง
ใช่ครับ
เขาได้พูดแสดงว่าเขารักป้าตีมาก
ใช่ครับผม
เออ
ก็เลยพอหลังจากเสียชีวิตไปก็เลยตั้งศพไว้ที่นี่รวมทั้งแฟนเขาด้วยส่วนลุงคนเนี้ยที่มาเรียกบิ๊กอะ
อืม
ลุงคนเนี้ยเขาเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้ครับ
อ๋อ
เขาเป็นคนเก็บ กวาดทำความสะอาดเอากับข้าวมาไหว้ให้ผีรวมทั้งจ่ายค่าน้ำค่าไฟต่างๆนานาให้เสมือนว่ามีคนอยู่ในบ้านหลังนี้
อ๋อครับๆโอ้ขนลุกว่ะ
ซึ่งลุงคนเขาเป็นคนไม่กลัวเขาเป็นสัปเหร่อเก่ามาก่อนเขาก็เลยโอเคเขาดูแลได้ หลังจากนั้นน่ะ
เออ
พอเล่าเรื่องให้บิ๊กฟังทั้งหมดแล้วบิ๊กก็ไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านนั้นนะ
ครับ
เขาให้ลุงคนเนี้ยที่ดูแลบ้านน่ะให้เข้าเก็บของต่างๆของบิ๊กเอามาให้หน้าบ้านแล้วหลังจากนั้น บิ๊กก็กลับบินกลับประเทศแล้วก็ไม่กลับมาที่เมืองไทยอีกเลยครับผมก็จบแล้วครับ
โอ้โฮ เรื่องโคตรดีเลย แหมถ้ามีแบบพูดได้ง่ายนะถ้าอยู่ในล้อมวงแบบฟังเรื่องผีเนี่ยกับแกล้มต้องมาแล้วเนี่ยตอนนี้วินาทีนี้กับแกล้มหมดแล้วเนี่ยโอ้โฮ เครื่องดื่มหมดต้องไปซื้อมาเฮ้ยอยากฟังอีกอุ๊ยสนุกอะชอบฟังแล้วแบบ
ครับ
ไม่ต้องไปย้อนถามอะไรเลยจินตนาการตามเรื่องเล่าแล้วแบบมันเห็นภาพชัดมากช็อตที่แบบเหมือนไอ้ใครนะไอ้บิ๊กอะวิ่งหนีเอ็มอะที่เอ็มทักบอกมึงจะหนีกูไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นตกกระไดไปแล้วแล้วขาเคล็ดแล้วสภาพแบบวิ่งหนีออกมาจากบ้านกระเพกกระเพกออกมาเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งมาจนถึงบ้านไต่ที่มันเป็นบ้านร้างที่เขาโดนยึดไปเนี่ย
ครับผม ครับ
หันกลับไปดูคุณผู้ชม เห็นไอ้เจ้าเอ็มมันวิ่งมาภาพนั้นยังอยู่ในหัวผมอยู่เลยอะ ภาพที่แบบคนมีหัวนี่แหละแต่กระดูกคอไม่มีอะแล้วมันวิ่งไปแล้วมันคอสะบัดตามแรงโน้มถ่วงหมุนหน้าบ้างหมุนหลังบ้างวิ่งตามวิ่งตามอ่ะโอ้ย
ครับ
สุดยอดเลยว่ะใจแอนพี่ชอบว่ะชอบมากเรื่องเนี้ยเดี๋ยวพี่ให้เป็น MP3 เลยเนี่ยเอา
ครับผม
โอ๊ย ตบมือให้กับตัวเองขอบคุณมากใจแอนแล้วยังไงฮะสุดท้ายท้ายสุดพอหลังจากเรื่องราวจบไปแล้วเนี่ยคือบิ๊กเนี่ยนะฮะก็กลับไปต่างประเทศเลยโดยที่ไม่กลับมาเมืองไทยอีกเลย
ครับ อืม ไม่กลับมาแล้วครับ
นั่นแสดงว่าตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยเสียงโทรศัพท์ที่ได้รับมาว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนภาษาเพื่อนกูจะแต่งงานนะมึงมาเปล่ามาที่เมืองไทยนะอะไรเงี้ยนั่นคือผีโทรไปหาเอ็มเอ้ยผีโทรไปหาบิ๊ก
อ่า ใช่ครับ ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
เรื่องมันสุดจริงๆอ่ะสนุกอ่ะ นะโอ้โห
ครับ
ยอดเยี่ยมเลย เอ็มไม่ใช่เอ็มกลับไปถึงเรื่องเอ็มแล้วเอ็มตายไปแล้ว
ครับ
ใจแอนเคยเล่ากับเดอะช็อคหรือยังเนี่ยเล่ากับเหมือนด้านนอกส่งมาเคยเล่ากับพี่ป๋องใช่ไหม
ก็ เมื่อวันศุกร์ผมก็เพิ่งเล่าไปมาเล่าครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
หรอใจแอน
ครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะ mark เอาไว้เลย ชื่อใจแอนนะครับต้องเป็นอีกหนึ่งในนักเล่าที่อยู่ในสังกัดนี่แหละก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตจดชื่อเพราะว่าการเล่าเรื่องของใจแอนน่าติดตามน่าสนใจมากปูมาตั้งแต่เรื่องที่ไต้กงอะไรเงี้ยช่วยสองคนนี้มาจากเหตุแบบว่าเรือล่มเรืออะไรเงี้ยลอยคอกัน 3-4 คน
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยจินตนาการเห็นภาพความที่เขาสนิทสนมกัน แล้วเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ยตอนแรกอาจจะดูงงนิดหน่อยแต่เชื่อไหมว่าผมพยายามจดแล้วก็ตามเรื่องราวที่คุณใจแอนเล่า
ครับ
เขียนตามกระดาษ
ใช่ตัวละครมันเยอะนะครับ
นี่หนึ่งหน้ากระดาษ
พอเสียงโทรศัพท์มันตีกลับผมก็เลยงงฟังไม่ค่อยได้ยินแล้วก็
ไม่เป็นไรผม
ผมก็เลยเล่าข้ามลืมเล่าถึงเรื่องครอบครัวของสองคนนี้ไปก่อนทีแรกเรียบเรียง ข้ามไปหน่อย
ไม่เป็นไรแต่ฟังแล้วเข้าใจรู้เรื่องเลยว่าป้าตีคือใครป้านีคือใครนะครับโอ้ยอยากจะถามอยากจะพูดอะไรไม่มีอะไรจะถามเลยแต่มันสนุกเหมือนแบบเฮ้ยหนังจบแล้วโอ้ยอยากดูอีกอยากมีภาคสองว่ะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยงานดีงานดีขอบคุณจริงๆ
ครับ ครับผม
ครับผมอ่ะนะครับก็มีหลายท่านในห้องสตรีมมิ่งเหมือนมีทักมาบอกว่าเอ๊ะเหมือนเคยฟังแล้วเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
แสดงว่าคุณใจแอนไปเล่ามาแล้วใช่ไหมที่ไหนก็ได้
ใช่ ใช่ครับผม
ไม่เป็นไรไปเล่าบ้านไหนที่อื่นผมจะบอกตรงนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านที่ฟังอยู่คุณใจแอนด้วยไม่ว่า
ครับ ครับผม
คุณใจแอนหรือว่านักเล่าท่านอื่นจะเคยไปเล่าที่บ้านไหนมาก็ตามแต่ต้องบอกเลยว่าเนี่ยผีตัวเดียวกัน แต่เราอยู่กันแค่คนละบ้านแต่ความสัมพันธ์ลักษณะที่เรารู้จักคือเป็นพี่น้องเรารู้จักกันหมดครอบคลุมเป็นพี่น้องเหมือนกันผมก็เป็นน้องพี่แจ็คน้องพี่อะไรพี่น้องพี่นัทรู้จักกันหมดแหละ
ครับ ครับ
อยากให้มองอย่างนี้คนที่เหมือนจะมาบอกว่าเอ้ยเล่าแล้วเล่าแล้วเล่าแล้วแล้วมาส่งข้อความในสตรีมมิ่งเนี่ยนะครับผมเข้าใจผมรับทราบแต่จะบอกว่า จินตนาการให้เหมือนกับเรื่องเล่าเนี่ยมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือชามหนึ่งผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือผมเลย เขาเรียกว่าไงอ่ะ ยกภาพให้เห็นผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมกินไปแล้วเนี่ยวันจันทร์เนี่ยวันอังคารวันพุธผมอยากกินอีกอ่ะผมก็อยากจะกลับไปกินร้านเนี้ยร้านเดิมเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวรสชาติที่มันอร่อยเนี่ยผมก็ชอบถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในร้านเดิมยังไงก็ตามแต่มันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ผมทานนั่นแหละอยากจะให้เปิดใจแบบเอ้ยสบายๆไม่เป็นไรใครที่เคยรู้สึกว่าฟังไปแล้วก็โอเคฟังอีกรอบนึงภาพยนตร์ยังมีฉายวนเลยคนเราดูหนังยังอยากดูแบบผมชอบดูพวก
ครับ
Transformer อ่ะผมยังดูรอบ2รอบ3ไอ้
ครับ
Mad Max อะไรเนี่ยผมก็ชอบผมก็ดู3 รอบเลยผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจท่านอื่นอาจจะยังไม่ได้ฟังหรือว่าท่านที่เคยฟังแล้วลองฟังรอบ2นะครับผมเข้าใจว่าการแบบเฮ้ยเล่าแล้วมันทำให้ดูแบบดูแตกต่างอะไรเงี้ยหลายท่านอาจจะแบบ
ครับ ใช่ครับ
งงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมต้องมาบอกโพสอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ก็เหมือน
ผมก็ว่าผมเล่าเรื่องนี้ผมก็ว่าคนฟังน่าจะน้อยแล้วนะก็เลยมาเล่าเรื่องนี้อ๋อยังมีคนจะไปฟังอีก
เอ้ยไม่เป็นไร ครับแต่ว่าสนุกสนุกอย่างที่ผมบอกแหละครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าแบบผมจะเคยกินมาแล้วไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเนี้ยแต่ผมก็อยากจะกลับไปกินอีกอ่ะมันสนุกแล้วคุณใจแอนเนี่ยผมบอกเลยผมยกมือไหว้ชอบจริงน้ำหนักการเล่าจังหวะการเล่าโคตรดี เยี่ยมเลย
ครับผม
ครับผมฮะ อ่ะโอเค
เดี๋ยววันหลังก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องสองเรื่องครับผมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมีเรื่องใหม่ๆอยู่ครับแต่กำลังเรียบเรียงอยู่เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเล่าออกไปเดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องกัน
ดีมากเลยนะครับอ่ะยังไงฝากไว้ด้วยกันนะครับคุณใจแอนแต่ว่าทางฝั่งผมทีมงานแล้วก็
ครับ
น้องด้านหลังไมค์เดี๋ยวผมจะ mark ไว้เลยว่าใจแอนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปออก activity กัน <laughs> ไปเดินสายแบบดูพวกบ้านผีอะไรก็ว่ากันไปไปเล่าเรื่องผี
อ๋อยินดีครับผม ครับ
นะฮะ ครับผมอ่ะเบื้องต้นขอบคุณมากนะครับคุณใจแอนสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้นะ
ครับ ครับผม
ครับ โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ